เจอเจอกันอีกแล้วครับอ่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ หลังจากที่เจอพายุโนรูเข้าไปครับ ก็หยุดในการเผาถ่านมา สิพามาเบิ่งครับควายสองตัวครับควายแม่ ตัวนี้ครับอ่า ผสมพอพันธุ์ของ งามเจริญ ควายงามเจริญหรือเจริญงามผู้นี่ของวิไลฟาร์มควายงามครับนี่ อันตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวแม่นี่ครับตัวตัวแม่แม่ของตัวนี้ นี่ไอตัวนี้กระทองคือกันครับนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวนะตัวนี้ผสมวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง อ่าตัวนี้ครับผสมวันที่สามสิบครับ พฤศจิกายนหกสี่ นี่ ผมก็สอบถามกับอันผู้ที่เขาคุ้นเคยกับควายมาว่าทำผู้เฒ่านะครับว่าลักษณะเบิง ควายก่อนสิคลอดนี่มันต้องเบิงจังใดแหน่ เขาบอกว่ามันมีอยู่อ่าองค์ประกอบก็มีอยู่ อ่าสี่หาอย่างอย่างแรกก็คือมันบ่กินยา อย่างที่สอง ก็เบิงเต้านม เดี๋ยวจะพาไปเบิงเต้านมมัน นะฮะเต้านมมันก็สิเป่ง นี่ครับเต้านม ออกเป่ง สีเต้าเลย แล้วก็สิมีท้อง ท้องมันก็สิกดต่ำลงนี่ครับลักษณะกดต่ำลงอย่างที่ ฮอด เบิ่งดีๆเด้อครับเห็นบ่มันสิฮอดท้องนั่นปลายมันเกือบฮอดอันถุงเท้ามัน แล้วก็เบิ่ง อ่ากะปีมันครับนี่ กะปีมันสิออกเป็นลักษณะแนวอ่า ตูมๆเนี่ยจักหน่อยนี่ครับผมก็เบิ่งสอบถามเบิ่งแล้วก็เบิ่งเอาช่วง ช่วงหลังๆนี้มา นี่ครับ ส่วนตัวที่ ที่อ่าเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะมันบ่ทัน อ่าเต้าบ่ทันตึง ท้องบ่ทัน อ่าย่อนนี่ครับนี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ท้องบ่ทันย่อนครับนี่ จากตัวนั้นเห็นบ่ครับท้องมันสิมาปลายมันสิมาติด อยู่อ่าถุงเท้า ตัวนี้มันบ่ติดถุงเท้าเลยแม่นบ่ครับนี่ ยังอยู่สูงกว่า แล้วก็เต้านม เต้านมสีเต้า เห็นบ่ฮะ เต้านมสีเต้านี่เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เออนี่สีเต้านี่ มันก็ยังบ่ทันตึงดีปานใด นี่ฮะยังน้อยอยู่ก็คือตัวนั้นนี่ฮะ ตัวนี้สีเต้าตึงเลย นี่ ตึงเต้านมออกมาชัดเจนเห็นชัดเจน นี่แล้วก็ อันนี้ก็ ท้องปลายท้องย้อนมา อ่า หอด ถุงเท้ามาเลยเห็นบ่ครับเนี่ย ต่างกันบ่ตัวนั้นอ่า ตัวนั้นอยู่ลอย อันนี้อ้าวมายืนเคียงข้างกันพอดีเลยเห็นไหม ท้องย่อนนี่มันเป็นแนวนี้ครับนี่ท้องย่อนคือสีแนมออกเลยเนาะนี่ เห็นไหมครับตัวนี้มันจะกดกดต่ำลงนี่ฮะ นี่ช่วงนี้มันต่ำลงกดลง ส่วนตัวนั้นบ่ท่านไอ้บ่ท่านย้อนลงมันก็อยู่กลม เพราะช่วงช่วงหลังนี้ผมให้กินหญ้าสด หญ้าสดกินช่วงเช้า ยามแมลงมากก็อัดเฟือง ให้กินเฟือง ก็เบิ่งว่ามันอาการอาการอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมันก็ยังกินอยู่ปกตินะครับ ให้เฟืองไปให้หญ้าสดไปมันก็กินหมด ก็คือ อ่าบ่มีหยัง ต้นนี้ก็ ผ่านไปเรื่องการกินแต่ว่าลักษณะการย่อนการ อ่า เต็งของนมกะปีอ่าตึงแน่จักหน่อยนี่ก็ยังมีอยู่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็บ่ค่อยมี อาการปานใด ก็สิมีท้องกลมแต่บ่ย่อน กะปีกับท่าน อ่า อันนี้ปานใดอ่าเบิ่งเปรียบเทียบกันนะครับ นี่เห็นบ่ ยังน้อยอยู่ นี่ ยังน้อยอยู่เออนี่เห็นบ่ครับนี่ ยังน้อยอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นเด้อ สิพาไปเบิ่งเปรียบเทียบลักษณะเห็นผู้เฒ่าเขาว่านะครับ ผมกับเบิ่งเขามาถามสอบถามไปเรื่อยครับย่อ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  อ่ะนี่ครับ นี่ นั่นกระตูม เนื้อมันสิออกมามี อ่า ย่างๆไป มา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  อันนี้ก็สิมาลามอยู่สวนข้างหลังนี่แหละครับ ให้มันจะได้ย่างออกกำลังกายนะครับ ก็คลิปนี้ก็มี ข้อมูลที่ผมได้มา จากผู้เฒ่าที่เพิ่นเคยเลี้ยงมาสอบถามเพิ่น ก็มีจำนี่แหละแต่ว่า เวลายางอันนั้นที่ลมนี่ก็ต้องระวังแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันขี้ดินทรายมันหลูไปบ่ มันสิย่านไปซ้ำตำตอตำหยังนี่มันก็สิเสียดายเพราะว่าเดี๋ยวมันสิแทงลูกอิหยังนี่ ก็ต้องมาระวังเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ มีเรื่องเกี่ยวกับอ่า การผสม ควายจากวิไลฟาร์มควายงามครับผมพ่อบ้านก็จะเป็น งามเจริญหรือเจริญงามเนี่ยแหละผมก็จื่อบ่ได้เหมือนกันนะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอันท่านผู้ชมทั้งหลายครับ